อ้าวมาครับสวัสดีทุกคนครับเดี๋ยวพี่จะมาทำการนะครับสุ่มนะครับ อ่า buff ให้กับเจ้า อ่าไอออนครับตัว รับในอัปเดตใหม่ครับว่ามาดูกันครับว่าเราพี่จะได้อะไรนะครับแต่เมื่อกี้พี่หมดไปประมาณเกือบ หนึ่งพัน รีโลแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาสุ่มเซิร์ฟข้างนอกกันแล้วกันนะไป มาครับ ไปครับเรื่อยๆ ว่าจะเกลือขนาดไหนเนาะ ไปเรื่อยๆครับ อุ้ยบูอายมาบ่อยนะ วู้บูอายรอบที่สามที่ ประมาณที่สามละ ไปครับ รอบที่สี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ ดูสิครับเราจะได้ไหมโอ้บูอารอบที่ห้าแล้วไปเรื่อยๆ อือหือ ปั๊บดีนะเซิร์ฟนี้ บอกเลยปั๊บดีมาก ไปเรื่อยๆครับ บูอายอีกแล้วฮะ เกินแล้วครับตอนนี้บูอาย บูอายมาถี่จัด ไปครับไป จะหมดน่าจะถึง สองพัน นะครับเนี่ย อือหือ เกลือจัดๆครับบอกเลย อืม หนักแล้วครับ ตอนนี้หนักแล้ว อือหือ ไม่ออกมาเลยครับ พี่ มาหน่อยสิ โอ้โห มาครับทุกคน โอ้โห เกือบหมด <laughs> มาแล้วครับทุกคน หมดไปประมาณ เอ่อ ตอน stream น่าจะเหลือสักประมาณสักพันเก้าประมาณครับ ตีไปประมาณหมดประมาณสักพัน ตีประมาณสักพันแปดครับ ประมาณพันแปดร้อยรีโล โอ้โห นึกว่าจะไม่มาครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณมากๆ ในที่สุดก็มาครับ หมด หมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนครับ ที่มารับชมครับ โอ้โห ถือว่า ถือว่า ดวงดีใช้ได้ครับ ก็ มาจนได้ครับ อ่า นี่ อ่า เดี๋ยวเราถอยมาดูนิดนึงนะ พี่นึกว่าจะไม่มาแล้วครับ ตอนแรกครับ อ่ะ มาครับเนี่ย อ่า มาเฉยนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปใน ครั้งนี้ครับ เดี๋ยวพี่จะไปเก็บ stack ก่อนละกัน เพราะว่าพี่ทำ stack แล้วมันได้แค่ตัว damage กับตัว cooldown ครับ เดี๋ยวพี่ไปทำ stack ตัวที่เป็น อ่า ระยะก่อนละกันนะครับ ไปทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย